สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 15 มีนาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 13 นะครับผมสำหรับวันที่ 13 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 6 กับ 4 นะครับผมสำหรับเลขที่ออกนะครับผม 172 114 นะครับผม 17 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 21 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 114 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผมสำหรับ 2112 เข้าเต็มๆนะครับผมตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมแล้วก็ 4114 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 15สำหรับวันที่ 15จะให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผมวิ่งรูด 2 กับ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผมสำหรับ 1 10 15 16 กับ 19 นะครับผม และก็ 18สำหรับ 2 20 23 25 26 กับ 29 นะครับผม สำหรับ4 40 42 45 แล้วก็46กับ49นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม17 28 แล้วก็47นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม11 22แล้วก็44สำหรับ3ตัวนะครับผม1 2 3 9 1 6 8 2 5 3 4 5แล้วก็1 2 4นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่15มีนาคม2566นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่1วิ่งรูด2กับ4นะครับผม สำหรับ1เน้นอยู่ที่1619นะครับผม15สำหรับ18ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ2 26 29นะครับผม20 23สำหรับ4นะครับผม46 49 42แล้วก็45นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี17 28แล้วก็47สำหรับเบิ้ลนะครับผม1122สำหรับ3ตัว123 916แล้วก็124นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ